คุณเสียเวลาเสียทุนและเสียใจเทรดทองมาเท่าไหร่แล้ว เข้าไวเกินหรือพอร์ตแตกเพราะ S L ห่างแบบห่างแบบดาวสูง ถึงเวลาแล้วที่คุณจะหยุดเสียให้กับสิ่งที่ควรคุมได้สินทอประตู E A หินซองประตูไฟ มั่นใจถึงพลัง Gold Impulse Scalper Impulse Scalper V Intent and E A ที่ไม่เพียงแค่เทรดแต่มันคิดก่อนเทรดแต่เป็นในมันละหอนเทนรอให้ตลาดพิสูจน์ตัวเองแล้วค่อยล่าอย่างแม่นยำ ซีนสายจุดเด่นจากโค้ดจริงระบบจับจังหวะ ใช้ Fast Stochastic การตัดกันของเส้น เพื่อหาจุด overbought oversold ที่แรงจริง ไม่เทรดทันทีแต่จะวาง pending order แบบ breakout offset รอให้ราคายืนยันก่อนเข้า Buy stop หรือ sell stop ถูกวางไว้เหนือใต้แท่งสัญญาณพร้อม S L T P คำนวณด้วย A T R แบบ Dynamic ซีนเฟระบบกันพอร์ตพัง Defense ตามจริงในโค้ด Stop loss แบบ A T R based ไม่ใช่ค่าดาว แต่สัมพันธ์กับความผันผวนของตลาดจริง Break even อัตโนมัติเอ่อเมื่อราคาวิ่งถึงกำไรที่คุณตั้งไว้ ระบบจะเลื่อน S L มากันทุนหาว Trailing stop อัจฉริยะ วิ่งตามราคาจริง ไม่ใช่การตั้ง S L แบบแช่ง Transfer แข็ง N สั่งแท่งใหม่ ลบ pending order อัตโนมัติ ทุกแท่งใหม่ ทุกแท่งใหม่ เพื่อป้องกันการเข้าไม้ซ้ำซ้อน และให้มีคำสั่งเดียวที่ดีที่สุดในแต่ละรอบ ระบบจะลบ pending order เก่าในทุกแท่งใหม่สะอาด มั่นใจ ไม่มีคำสั่งหลงเหลือ ระบบดูแลหลังเข้าออเดอร์ ตรวจสอบราคาทุก tick หากราคาเข้ากำไรระดับ break even break even S L จะขยับ หากราคาวิ่งต่อ S L จะวิ่งตามอย่างปลอดภัย ทั้งหมดนี้ทำงานอัตโนมัติแม่นยำยำและมีเป้าหมายเดียว เอาตัวรอดและเก็บกำไรสูงสุด ซีนเซมสรุปสุดท้าย คนที่ไม่อยากล้างพอร์ตอีกต่อไป คนที่ต้องการ E A ที่ไม่มัว ไม่เดา ไม่ดื้อ คนที่อยากปล่อยให้ระบบทำงานแทนสมอง โดยมีตรรกะในทุกจุดเข้าออก เมปิโจทราดปิดโจทของกับมิช่องพลัง อันนี้ฮามิงกิเคนมุสามาคูชาย มันไม่ใช่ E A ที่จะทำให้คุณรวยในคืนเดียว แต่มันคือ E A ที่จะไม่ฆ่าคุณเหมือนระบบที่คุณเคยใช้ เริ่มต้นอย่างถูกต้อง ก่อนที่คุณจะหมดแรงอีกครั้ง Gold Impulse Scalper ของจริงสำหรับนักล่าตัวจริงเท่านั้น